สบายดีพี่น้องพ้องฝ่ายสุขุสุคนนะครับ วันนี้อ่าบ่าวแอดก็จะพาพี่พาน้องนะครับ มาเที่ยวนะครับอ่าบรรยากาศนั่งชิลนะครับ บรรยากาศตรงเนี้ยโอ้ทางอยู่ด้านหลังของบ่าวแอดก็จะอ่าด้านหน้าของบ่าวแอดก็จะเป็นเกี่ยวกับ ภูเขาภูเขา วันนี้จะพามา อ่า รับงานนะครับเนาะของอ่าก้านเหลืองเฟสสองเนาะวันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศกำลังจัดงานนักร้องกำลังเริ่มมานะครับ เนี่ย เนี่ยนั่งชิลชิลๆร้านค้าร้านขายก็กำลังเริ่มมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือเอ่อ ก้านเหลืองเนาะใครชอบบรรยากาศแบบนี้เนาะอ่าขอบคุณนะครับน้องทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับบ่าวแอดก็จะพาพี่พาน้องมาเที่ยวมาชมเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นก็มาเนาะครับเนาะเนี่ยแซ่บเวอร์นะครับเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเนี่ยคุณเจ๊กำลังอ่าทำมันทะเม่นนะครับเนาะสองวันสองคืนเนาะครับเนาะตรงเนี้ยเนี่ยใครชอบบรรยากาศแบบนั่งชิลตรงนั้นก็จะเป็นดนตรีนะพี่น้องเนี่ยจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งโรงงานน้ำแข็งเกียรตินาแกของเราก็เป็นอีก ส่วนร่วมนะครับเนาะขอบคุณพี่ น้องเมเมเนาะครับเนาะสวัสดีมีสุขจ้า วันนี้บ่าวแอดมานอกสถานที่เนาะอ่ามารับงานเนาะครับเนาะเนี่ยนักร้องกำลังเริ่มเข้ามาเนาะเนี่ย วงดนตรีกำลังจัด บูธต่างๆเนาะครับแบบนั่งชิลเลยเนาะหลังบ้านบ่าวแอดเองเนาะวันนี้ตำบลก้าเหลืองอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมของเสี่ยยีน เอฟ ซี ของเราเนาะครับเนาะท่านรองท่านรองเนาะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นบูธเนาะครับนั่งชิลเนาะเนี่ย เนี่ยนักร้องนักร้องมาเพียบสองวันสองคืนนะครับใครชอบบรรยากาศแบบชิลๆแบบนี้เนาะครับเนาะ ลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะเนี่ยเราจะมีตอกมีเต็นท์มา ตรงนี้ได้เลยเนาะครับเนี่ยบูธต่างๆกังก็เริ่มมาแล้วครับเนาะโรงงานน้ำแข็งเกียรตินาแกของเราก็รับเกียรตินะครับจากท่าน ท่านรองเนาะได้มานางานตรงนี้ขอบคุณมากๆพี่ไพรีสวัสดีมีสุขเช่นกันนะครับ พี่เขากลายสวัสดีมีสุขอยู่ดีมีแห้งคือกันเนาะเราก็จะเตรียมถอกเตรียมถังมาให้กับท่านลูกค้าได้ เนี่ยขมักเขม้นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นว่าโอ้สุดยอดสุดโต่งนะครับเนาะแซ่บหลายน้ำซุปนี่กลมกล่อมมากๆเลยนะครับนี่ตรงนี้ก็มีเนาะ เนี่ยเดี๋ยวอ่าลูกคงลูกค้าเพื่อกันเนี่ยทั้งมาเอี่ยมของโรงงานน้ำแข็งเกียรตินาแกมาพร้อมเลยเนาะครับมาอ่า ให้อ่าพี่ป้านาอาได้ใช้ฟรีๆเนาะครับเนาะเสร็จจากงานก็กลับบ้านได้เลยเนาะขอบคุณสิบเอ็ดล้านดวงตาข้างบนด้วยนะครับขอบคุณเอ่อพี่เขากลายด้วยคิดทอดคิดถึงคือเก่าด้วยครับน้องเมย์สวัสดีมิสุกจากพี่เขากายเนาะครับเนาะสวัสดีครับคุณไพรีเนาะครับเนาะจากพี่เขากายทักทายอ่าฝั่งนู้นก็ร้านคงร้านค้าเพิ่นก็ ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อเนี่ยบรรยากาศนั่งชิลมากเนี่ยเกียรตินาแกของเราก็มารอ support เนาะเนี่ยตรงเนี้ย เจมากินข้าวตรงนี้เลยนะ <laughs> เนี่ยเจ๊เราก็ มาหน้างานเลยเนาะครับ เนี่ย หน้างานกินข้าวกันตรงนี้เลยเด้เนี่ยลุยงานเต็มที่กันนะเกียรติแกของเรา เนี่ย ลูกค้าแต่ละท่านแต่ละท่านเนี่ยเราก็จะมา support ตรงนี้เลยเนาะเนี่ยเป็นการเป็นงานเรียกใช้บริการโรงงานแข่งเกียรติแกของเรานะครับขอบคุณเนาะเนี่ยร้านค้าร้านขายเพิ่นก็เริ่มมาแล้วได้พี่น้อง วันนี้ก็จะมีนักร้องนักร้องเดี๋ยวบ่าวแอดจะ พาไปเที่ยวชมบรรยากาศอู้นักร้องจ่าหลอยก็มาเนาะหลายๆท่านเนาะมาวันนี้นักร้องอ่ะ เนี่ย ตรงนี้เป็นบรรยากาศเนาะเนี่ยแบบบ้านๆนู่นภูเขาภูเขาเนี่ย พี่อ้วนจุงเบยสวัสดีมีสุขเช่นกันนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแบบร้านอาหารลูกสกลูกชิ้นเนาะครับเนาะเนี่ยตำมะละกอตำมะละกอกำลังเริ่มทยอยมาแล้วเนาะครับเนาะเนี่ยเบิ่งแล้วชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอ็ดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมเนี่ยเพิ่นกำลังจัดบูธวันแรกแหกหมานเลยพี่น้องวันนี้ มีข้าวจี่ไข่ปิ้ง ไข่ปลาหมึกทอดนะครับเนาะยำหอยนางรมนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมสุดยอดสุดโต่งนะครับเนาะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอ่าตรงนี้ก็จะเป็นไส้กรอก ตรงนี้ก็จะเป็นไส้กรอกอีสานนะครับแซ่บเวอร์ของเราอีกแล้วนะครับเนาะเห็นกันทุกบูธบูธเลยนะครับเนาะตรงนี้เบื้องในนี้แต่ละคนแต่ละท่านเพิ่นก็อ่าเตรียมความพร้อมนะครับเนาะรอรับ อ่าพี่ป้าน้าอาเนาะครับเนาะช่วงเย็นๆตรงนู้นก็จะเป็นทั้งตำ อ่าถลกตำทะเลเนาะครับเนาะร้านนั้นตรงนู้นเนาะเนี่ยสุดยอดนั่งชิลครับพี่น้องเนี่ยมาได้นะครับเนาะที่ก้านเหลืองตำบลอ่า อ่าก้านเหลืองอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมของเราเนาะเนี่ย นักร้องกำลังเริ่มอ่า ทยงทยอยขึ้นซ้อมเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันตอนเย็นนี้ได้ เนี่ย เนี่ย ระหว่างรอนะครับบ่าวแอ็ดก็รอ เรา ลายหูลายตานะพี่พึ่งสวัสดีมีสุขเช่นกันนะครับอ๋อต้องไปนั่งคุยก่อนเนาะ ระหว่างรอเพราะว่ารอบแรกบ่าวแอดก็ อันนั้นเรียบร้อยแล้วเนาะเนี่ย ขอบคุณพี่เอ่อพึ่งด้วยนะครับขอบคุณพี่อ้วนจุงเบยพี่พี่ไทยบ้านสวัสดีมีสุขจ้าเนาะครับเนาะขอบคุณพี่เขา เนาะเนี่ย บ่าวแอดก็ไม่ค่อยว่างเนาะถือโอกาสตรงนี้จะขึ้นเอ่อส่งงานนายเนาะเพราะว่าเราก็มารับงาน แบ่งออกไปสองสายได้วันนี้มันเสียงอีสานด้วยเนาะ เสียงอีสานก็น้องๆก็จะพากันไปที่เอ่อตำบลอะไรนะ ตำบลพระซองเนาะครับ เราเนาะอยู่ตรงบ้าน วันนี้พบกันเนาะครับน้องบ่าวเอ็กซ์เขาจะมาตรงเนี้ยงานคอนเสิร์ตใหญ่ตรงเนี้ยเนาะสองวันสองอ่าคืนมาพบกันตรงเนี้ยอ่าตรงที่ก้านเหลืองหลังบ้านบ่าวเอสเองเนี่ยพี่น้องนักร้องมาเยอะแยะใครสนใจนะครับมาได้ที่เอ่อ ลานตรงเนี้ยเนาะขึ้นไปแล้วก็จะเป็นเขื่อนใครชอบแนวแนวธรรมชาติแบบบ้านๆเนาะครับเนาะพวกซองคลาสสิกเนาะมีนักร้องมาเพียบเลยสองวันสองคืนเนาะครับเราพบกันที่อ่าตรงเนี้ยก้านเหลืองเขตสอง
มีพื้นที่ให้กางเต็นท์นอนด้วย
เออมีที่กลางโต๊ะกลางเต็นท์นอนด้วยสบายชิลๆกันได้พี่น้องเนี่ยกับบรรยากาศอ่าเย็นๆก็จะมีลมแบบบรรยากาศอ่ามองไปข้างอ่าข้างๆรอบๆนี่ก็จะเป็นแบบบ้านๆเลยพี่น้องเนี่ยมีทำธุรกิจกรีดยงกรีดยางเนาะเดี๋ยวเห็นเยอะแยะไปหมดขอบคุณพี่อ้วนจุงเบยด้วยนะครับเนาะนี่ก็เนี่ยไหมการที่เราชอบในการที่เรามาตรงเนี้ย เราจะขึ้นลงขึ้นไลฟ์เนาะครับตรงเนี้ยอ่าเราก็ขยันอดทนลงคลิปสม่ำเสมอเนี่ยให้ส่งงานนายเอาเจียดเวลาเนาะครับเนาะอ่าขึ้นไลฟ์เอาหน้าเอาตาของเราได้มาพูดมาคุยได้พี่น้องได้มาสัมผัสกับพี่พี่น้องๆเนาะครับเนาะใครว่างก็แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมมายามกันเนาะพี่ไพลีขอบคุณมากๆนะครับเนาะขอบคุณอ่าสวัสดีพี่ไทยบ้านด้วยจ้าเนาะครับพี่ไพลีทักทายเด้อเนาะครับเนาะแล้วก็ น้องเอ่อ อะไรนะแฟนของไอ้ไอ้นั่นน่ะ น้องยุยยุยเหรอ นี่ก็ฝากด้วยช่วงนี้บ่าวเอสก็จะไปบ้านใครช้าก็ขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่าบ่าวเอสก็งานเยอะช่วงนี้รับงานอีเวนต์เพียบเลยเนาะเสร็จจากนั้นก็จะเป็นอ่าหมอลำอะไรอีกเนาะ เสร็จจากบ้าน
คำผุนร่วมมิตรค่ะ
เออคำพูนรวมมิตรเนาะครับก็จะมาพบมาพ้อกันอีกที่อ่าตำบลพัดซองเนาะอยู่ในวัดพัดซองเลยเนาะครับพี่น้อง
วัดโพสีบ้านพระสอง
เออเนี่ยเราก็จะ ทำงานไปด้วยควบคู่กับการทำช่องไปด้วยได้พี่น้องเห็นไหม เรามีความสุขนะครับเนาะเห็นไหมเอาเวลาว่างทุกอย่างอ่าขอบคุณน้องเมเมด้วยเนาะครับเนาะนี่ก็น้องเมเมก็น่ารักมากๆฝากพี่ฝากน้องก่อนเดี๋ยวอ่าเริ่มยังเริ่มต้นอยู่เนาะน้องเมเมเดี๋ยวเราก็ไปช่วยอ่าพี่ๆเพื่อนๆที่เขาผ่านไปเสร็จแล้วเรียบร้อยหมดแล้วหลายๆบ้านเรามีความสุขเดี๋ยวน้องเมเมเนาะอ่าน้องอ่า น้องบ่าวจ้อยก็โอเคแล้วสบายไม่ต้องไม่ต้องห่วงแล้วน้องบ่าวจ้อยเพราะว่าเขามีประสบการณ์อยู่แล้วเนาะแต่ช่วงที่เขามาเก็บเวลาเวลาเราก็ไปช่วยเต็มที่เท่าที่แรงเราไหวเนาะแล้วก็ไปเรารู้กันอยู่แล้วเราคบกันมาตั้งนานแล้วน้องบ่าวจ้อยเนาะฝ่าฟันอุปสรรคกันมาล้มลุกคลุกคลานกัน ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่มาทำช่องใหม่ๆเลยแหละบ่าวเอส น้องเขาก็ปังมากๆหลายๆบ้านพี่น้องที่ โดนเนาะครับทำเกี่ยวกับ ดารงดาราเนาะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะครับเนาะไม่ว่ากันในของแบบนี้เพราะว่าสิ่งที่เราต้องได้เรียนรู้ไปตลอดตลอดเนาะบ่าวเอ็กก็ต้องได้เรียนรู้ล้มลุกคลุกคลานเหมือนกันกับพี่ๆเพื่อนๆเหมือนกันเนาะครับไม่มีช่องใหญ่ไม่มีช่องเล็กแต่มิตรภาพเนาะครับในสื่อออนไลน์ตรงเนี้ยเราต้องเก็บรักษาไว้ได้ดีเนาะเหมือนบ่าวจ้อยกับบ่าวเอ็กนี่ก็รู้จักกันมานานนมแล้วตั้งแต่เริ่มใหม่ๆเนาะแล้วก็มาทำในแนวเดียวกันทีเนี้ย เรามาทำแนวแนวเดียวกันดาราพี่น้อง มันหลงละเริงไปกับยอดวิวนะช่วงช่วงหนึ่งเนาะบ่าวเอ็ดยอมรับว่าตัวเองนั้นหลงหลงทางเพราะว่าอะไร อ่ายอดรายได้มันทำให้เรา เอ่อ ยิ่งยิ่งยิ่งมีรายได้ เรายิ่งฮึกเหิมนะพี่น้องตอนที่บ่าวแอดทำน่ะเอ่อเรามีลงคลิปแล้วก็จะลืมคิดไปว่าเราก็มีพี่มีน้องที่เคยเอ่อ support เรา แต่ก่อนไม่เคยสนใจเลยนะ ตอนที่บ่าวแอดมาเอ่อทำใหม่ๆน่ะ คือเราก็โดนซึมซับจากพี่ๆบอกว่าถ้าผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไปแล้ว ไม่ต้องไปวิ่งลงคลิปไปเรื่อยๆแล้วก็ทำตามพี่ๆเพื่อนๆแต่มานั่งคิดอีกทีหนึ่งอ้าวแล้วถ้าเราผ่านไปแบบเงี้ย คนที่เขาคอย support เราล่ะ ที่เขายังไม่ผ่าน เราจะเอื้อมมือไปช่วยเขาแบบไหน มันก็เหงาด้วย เราก็กจะเป็นคนที่เหงาเลยทีเนี้ย เหมือนว้าเหว่ลงแต่คลิปแต่คลิปแต่คลิปก็หาแต่รายได้ของเรา จนลืมไปเรียนวิชากับเพื่อนๆพี่ๆอะไรคือเรียนวิชา การทำของบ่าวแอดก็คือ การไปเรียนเราไม่ได้มีแบบครูมานั่งสอนในห้องเรียนนะ
เก็บแล้วเหลือไล่เข้ามิดเขา
ไม่มีเขียนกอไก่ขอไข่แบบเนี้ย
ไม่ใช่เปลี่ยนมิดเขา
เราไปหาประสบการณ์แบบไหน ไปหาตามบ้านต่างๆเลยพี่น้องที่เราไปไลฟ์สดของพี่ๆเพื่อนๆ เอ๊ะมุมมองของพี่คนนี้เป็นอีกแบบเนี้ย มุมมองในบ้านหลังนี้เขาพูดไปอีกแบบเนี้ย มุมมองของบ้านหลังนี้เขาจะไปในแนวทำกระทรวงเกษตร อีกบ้านหลังนี้เขาจะไปทางแนวร้องพงร้องเพลงอีกบ้านหลังนี้เขาประสบความสำเร็จแบบไหน เรามาวิเคราะห์แล้วก็มาดูตัวเองได้ทีเนี้ยเรามาทำช่อง วิเคราะห์ว่าเออเราจะไปทางแบบไหนอ่ารูปแบบของเราจะไปทำไมปั้นช่องเราจะเป็นแบบไหน
หมดนะคะ เจ๊น้ำแข็งขวดให้ลูกค้าหน่อยจ้า
เราต้องเอ่อเรียนรู้เนาะครับเนาะเอ่อ
ร้านไหนครับ
นี่ค่ะที่เชียงรายค่ะ
พี่อะไรเนี่ย ภาษาอังกฤษเนาะครับ ตาบ่าวเอ็กก็ไม่ค่อยเห็นไม่ได้ใส่แว่นเนาะขอบคุณมากๆเนาะครับเนาะขอบคุณเอ่อเพราะว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวคอนเสิร์ตเพิ่นกำลังเริ่มเดี๋ยวพี่น้องเห็นไหมมันตอนนี้ก็ตั้งแดดอยู่นะลมพัดวีวีอ่าชอบในแนวแบบเนี้ยเนาะครับเนาะชิลๆนั่งชิลมาได้โอ้ยบรรยากาศพี่น้อง หรือว่าเราจะกางต่อกางเต็นท์เนาะพี่น้องเนี่ยเห็นไหมมีให้กางต่อกางเต็นท์แบบเราชิลแล้วก็จะขึ้นไปที่ภูเขาได้ก็ได้หลังตรงเนี้ยเนาะครับเนาะสวัสดีค่ะน้องเมย์เนาะครับเนาะพี่อะไรภาษาอังกฤษบอกเอ่อดวงเดือน <laughs> พี่ดวงเดือนสวัสดีมีสุขเช่นกันนะครับ เนี่ยอ่า ขอโทษขออภัยด้วยภาษาอังกฤษ snake snake fish fish ได้พี่ดวงเดือนเวลาบอกแอด speak English แล้วมันจะจะเพี้ยนเพี้ยนๆนะพี่ดวงเดือนสวัสดีจ้าจากน้องเมเมเนาะครับเนาะวันนี้บ่าวแอดจะไม่ได้ขึ้นเยอะเนาะเราแค่อ่าส่งนายเดี๋ยวพี่น้อง เพราะว่าอะไรเราก็ไม่มีเวลาที่จะไปทำคลิปนะส่วนมากบ่าวแอดก็ชอบทำคลิปนะแต่เราไม่มีเวลาพักหลังนี่บ่าวแอดก็จะไลฟ์สดให้ลดลงสักหน่อยเนาะเพราะว่าในช่วงฤดูตรงเนี้ยเราก็ต้องเอางานประจำเราก่อนเดี๋ยวพี่น้องทำควบคู่ไปกับงานอ่าตรงเนี้ยเนาะเนี่ยน้องๆขนาดน้องๆเห็นไหมการกินของกินข้าวเรามาหน้างานไปนี่เราก็ลุยกันแบบนี้เลยเนี่ย เนี่ยคอนเสิร์ตเห็นไหมเขาขึ้นมาสัก ซ้อมซ้อมดนตรงดนตรีอ่าเครื่องส่งเครื่องเสียงโอ้โหเนาะครับพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวบ่าวแอดจะพาพี่พาน้องไปดูเห็นไหม นี่กว้างขวางเนี่ยใครชอบมันแนวธรรมชาติตรงนู้นก็จะเป็นลานอ่าสวนยงสวนยางเนาะ ในการทำที่จังหวัดนครพนมของเราอำเภอนาแก่แต่พี่น้องตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวพักหนึ่งก็ร้านค้าร้านขายเพื่อก็ทยอยทยอยมาเนาะเนี่ยสองวันสองคืนมานี่นั่งชิลเลยนะครับตรงเนี้ยเนี่ย เบิ่งแล้วชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอ็ดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานสู้อ้อมอกอ้อมใจนะคือเก่านะครับเนาะเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมนักร้องครับเนาะมากันเยอะๆเลยเด้อพี่ดวงเดือน <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับเนาะต่างประเทศต่างประเทศเห็นไหมตรงนี้ก็คือบรรยากาศแบบบ้านๆจริงๆเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย จัดบูธ เนี่ยแต่ละที่แต่ละที่เนี่ย วัยหลอกวัยรุ่นมาเพียบกลางคืนนะพี่น้อง เชิญพี่ป้านาอาเนาะครับเนาะมาแล้วก็นี่ตอนกำลังเทสเครื่องเสียงอยู่ได้พี่น้องเนี่ยนักร้องเพิ่นก็ทยอยทยอยขึ้นไปซ้อมคออยู่พี่น้องฮะ เนี่ยระบบแสง แสงไอ้สีแสงเสียง เห็นไหมเนี่ยลมกระพัดวีวีเห็นไหม บรรยากาศ ฮัลโหล อยู่ในงานนี่แหละ บอบอมาส่งมัน ถัง ลมพัด เขามาเอาอยู่นี่ก็ได้ เออเขามาเอาในนี่ก็ได้ ลมพัดแรงมากเลยขอบคุณพี่ปานาอาทุกๆบ้านด้วยนะครับ เนี่ยกับบรรยากาศเนาะอีสานบ้านเราพี่น้องลมพัดแรงมากตอนเนี้ยเนี่ยวุดวิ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 ดแล้วเนี่ย เนี่ย ยังเหลือเยอะเนาะครับเนาะอ่าบูธเนาะครับเนาะถังก็ถังฟรีนะบริการฟรีเนาะครับพี่น้อง ตรงนี้ก็มันนั่งชิลวันนี้นักร้องเอ่อจะมาหลายๆท่านเนาะพรุ่งนี้ก็หลายๆท่านเหมือนกันนักร้อง เนี่ยใครจะชอบในแนวเนี้ยอ่าแบบ เพื่อชีวิตนะพี่น้องเนี่ย คุณพึ่งดีจ้าเนาะครับ เอาขึ้นสักสิบห้านาทีก็พอแล้ว <laughs> ขอบคุณพี่ไพลีมากขอบคุณพี่ดวงเดือนนะครับเนาะขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณอ่าน้องเมเมนะครับเนาะฝากบ้านน้องเมเมด้วยเนาะครับเดี๋ยวก็บ่อยก็ต้องไปอ่าบ้านน้องเมเมบ่อยๆเนาะเนี่ย บางออนสิทธิ์ปูเนี่ยครับพี่ก็ไม่ค่อยว่างเด้อช่วงนี้ก็ขอโทษขออภัยเดี๋ยวจะไปหาดูคลิปเอาเนาะอ่าน้องเมเมพี่บางออนสวัสดีจ้าเนาะครับน้องน้องน้องบางออนพี่เขากายขอบคุณมากๆเนี่ยน่ารักมากๆพี่เขากายก็ขอบคุณน้ำจิตน้ำใจเนาะครับเนาะเนี่ยเอาบ่าวแอดก็ พาพี่พาน้องเนาะครับเนาะระหว่างที่เราทำเอ่องานด้วยแล้วก็จะไลฟ์สดเนาะไปด้วยเนี่ยเอาแค่นี้ก็พอเนาะขอบคุณพี่ป้าน้าอาบ่าวเอสขอตัวลงก่อนเด้อพี่น้องเนี่ยขอบคุณอ่าน้ำจิตน้ำใจขอบคุณกำลังใจดีๆจากพี่จากน้องเนี่ยเพิ่นเข้าใจบ่าวแอดเนาะเพราะว่าเราก็อยู่ในงานอ่าบริการเนาะบ่าวแอดก็ จะไปหลายๆพื้นที่เนาะ รับงานคอนเสิร์ตเยอะมากเลยช่วงนี้ขอบคุณนะครับน้ำจิตใจจากพี่ป้าน้าอาในจังหวัดนครพนมสกลนครมุกดาหารที่เห็นไหมการทำช่องทำให้เป็นประโยชน์ก็เป็นประโยชน์นะพี่น้องเห็นไหมเราได้ทั้งงานด้วยได้ทั้งมิตรภาพทาง YouTube ด้วยแล้วก็เรามีงานเพื่อจะป้อนงานให้เราตลอดทั้งงานใหญ่ๆทั้งนั้นนะงานคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นเสียงอีสงเสียงอีสานนักน้องอุ๋งอกอุ๋งอิงมาเนี่ยบ่าวเอสก็ต้องไปรับงานหมดเนาะขอบคุณน้องวาวานะครับตัวแทน แม่จันแม่อะไร แท้ใจขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวบ่าวเอสจะขอตัวลงก่อนเด้อพี่น้องเนาะขอให้อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับเนาะอย่าเจ็บอย่าจนมั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับเนาะขยันอดทนลงคลิปสม่ำเสมออย่าเอาตัวเองไปเปรียบกับคนอื่นบ้านอื่นเราทำสไตล์ของเราเนาะครับเนาะและคุณจะพบความสำเร็จนะครับเนาะอย่ากลัวอย่าอายในสิ่งที่เราทำนะครับเนาะผิดถูกเราลองทำไปก่อนแล้วค่อยกลับมาแก้ไขใหม่ก็ได้นะครับเนาะเหมือนบ่าวแอดล้มลุกคลุกคลานกว่าจะมีวันนี้ได้บ่าวแอดก็ล้มลุกคลุกคลานสี่ปีห้าปีแล้วเนาะอ่าเจ็ดปีนี้แหละพอดีเราเข้ามาในสู่วงการตรงเนี้ยเนาะเราก็พอจะรู้ระบบเนาะครับหลบหลีกเนาะครับเนาะอย่าเป็นบ้านที่อ่าเนี่ยเห็นไหมเขากำลัง ซุ่มซ้อมอยู่พอดีเนี่ย แน่นมากเลยเสียงเนาะพี่น้องไปเลยเด้อพี่น้องปองป่ายขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะขอบคุณน้องบาวาด้วยนะครับเนี่ยเนี่ยซุ่มเสียง เนี่ยกำลังซักซ้อม อืม ไปแล้วนะครับเอ่อน้องวาวาเนาะครับเนาะขอบคุณพี่เขากายด้วยแล้วก็ขอบคุณอ่าน้องเมเมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวเอสจะไปเยี่ยมไปยามเด้อน้องอันพี่ไพลีเนาะแล้วก็น้องบังออนเนาะครับเนาะ ไปแล้วบ๊ายบายครับ